สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ตอนนี้เนาะทางอ่าชาวบ้านเนาะหรือว่าเฮาได้มาพบพ้ออีกครอบครัวหนึงอะนะก็เป็นครอบครัวที่ว่าอ่าขัดสนพอสมควรเนี่ยเฮาก็เลยอยากเข้าไปสอบถามเบิ่งรายละเอียดความเป็นจริงเนาะว่าครอบครัวเพิ่นนั้นเป็นแนวใดอ่าอาชีพหลักเฮ็ดหยังอะนะชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อหั้นเป็นแนวใดเฮาก็ค่อยเข้าไปเบิ่งรายละเอียดความเป็นจริงเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านซื่อๆแต่รายละเอียดนั้นเป็นแนวใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะเฮาไปสอบถามเบิ่งตัวจริงเพราะที่ว่าเฮาจะช่วยเหลือหรือหยิบยื่นสิ่งใดก็พอบรรเทากันไปเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาเข้าไปรู้จักทางครอบครัวเพิ่นพร้อมๆกันเนาะก็โอเคเนาะอันนี้เป็นเฮือนซานของเพิ่นพี่น้องเนาะเฮือนซานบ้านซองของเพิ่นก็เป็นเฮือนที่ว่าตั้งเสาปะไว้เนาะทุกคนเนาะ ตั้งเสาปะไว้แล้วก็มุงหลังคาด้วยสังกะสีเนาะแต่ว่ายังบ่มีฝาบล็อกมาใส่เพิ่นก็เลยว่าตัดฝาไม้เหี้ยเนาะมาแอบอ่าน่าจะโดนพอสมควรในตามที่เฮาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าอ่าเป็นอินบ็อกซ์มาก่อนนี่ก็น่าจะสำเร็จเนาะทุกคนเนาะตามที่เบิ่งเนาะนะอ่าทางครอบครัวเพิ่นก็อยู่นำกันนี่แหละทุกคนเนาะใส่ลายอยู่นี่เนาะ <laughs> ก็มีหลายคนแต่เดี๋ยวเราจะสอบถามนำหัวหน้าครอบครัวเพิ่นแล้วเนาะ ขออนุญาตได้เด้อ
โดยโดย
โอเคสบายดีไอ้
สบายดี
สบายดี
นกเออ
สบายดี
โอเค เนาะเอาสบายดีไอ้
สบายดี
เอาสบายดีฮัม
นกเอ้ย
โอเคสบายดีน้อยเป็นบ่
งบแม่
<laughs> ญาติเนาะ
สบายด
เออ
สบายดีนะ
ี
อ๋อสบายดีบ่าวโอเคเนาะก็โอเคอันนี้เป็นครอบครัวของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะนี่จะมีอยู่นำกันอยู่ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนเนาะอันขออนุญาตถามนะอ้ายชื่อหยังก็
สี่
อ้ายซีเนาะ
โดย
อายุจักปีแล้วอ้าย
ได้สี่สิบสามปีนี้แล้วเลย
สี่สิบสามเนาะ
โดย
อันนี้แม่นครอบครัวเฮาเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็อันนี้แม่นเฮือนเฮา
แม่นแล้ว
อ๋อเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเฮือนซานลานแป้นเพิ่นเด้อทุกคนอันอ้ายมีลูกจักคนก็
หกหก
หกคน
โดย
ทั้งหมดเนาะ
แม่นละ
แต่ว่าอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้มีสี่คน
โดย
เนาะก็คือมีหนึ่งสองสามสี่นี่ลูกเพิ่นเนาะสี่คนอันเอื้อยชื่อหยังก็
ซื้อลุ่มสิ
เอื้อยนะเมียของเจ้านะ
แม่นแล้ว
ชื่อลุมจักปีละ
โดยโดย สาม
สามสิบแปด
สามสิบแปดปี
สามสิบแปดเนาะ
โดย
อ้ายมีลูกอันนี้มันลูกกกอะ
โดยโดย
ลูกกกเนาะลูกกกนี่ชื่อหยังก็
สิบ
เออสบายดีเพิ่นนะสิโดยอันน่ะอายุจักปีแล้วลูกกกนี่
สาวปี
สาวปีแล้วสิ
สาวปีอะอันน่ะเข้าโรงเรียนบ่จบแล้วบ่
บ่ เราบ่เข้า
เราบ่เข้าแต่อันยังน้อยพุ่นนะเฮาเข้าโรงเรียนแล้วในครูด่าฮู้มันเพิ่นนั่นบ่มักอันในครูไอ้ตียันในครูฮู้เพิ่นบ่เลยบ่เข้านะ
อ๋อ จบจบปหยังซั่นน่ะ
บ่จบปหยัง
จะแม่นปหนึ่งนั่นแหล้วเบิ่ง
อ่านอ่านหนังสือก็ออกซั่นน่ะออกหน่อยหนึ่ง <laughs> โอ้ก็ถือว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดยโดย
เข้าไปแล้วอันน่ะครูด่าเราบ่มักก็เลยออกเลย <laughs> เอ
<laughs> แม่นแหละ
อแล้วลูกผู้ที่สองไปทางไหน
เออเพิ่นไปอัน
เฮ็ดกรรมกร
เฮ็ดกรรมกรอยู่บ้านแอนติ
โอ้ไปเป็นกรรมกร
โดย
ผู้ที่สามเด้
ผู้ที่สามก็คือกันแหละ
ผู้ที่สามคือกันเป็นลูกชายคือกันนะลูกชายสองสามคนเนาะ
ผู้หนึ่งแม่นผู้หญิงไปอยู่บ้านแอนหั่น
โอ้ลูกกกแม่นผู้นี้เนาะ
โดย
ลูกที่สองแม่นผู้ชายผู้หญิงบ่ผู้หญิงไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
เป็นผู้หญิง เอออยู่
แล้วก็ผู้ต่อมาก็เป็นลูกชาย
แม่นแหละ
ไปเฮ็ดเวียกคือกัน
แม่นแหละ
เนาะแล้วก็ผู้ต่อมาเป็นผู้ใดผู้น้อยหั่น
เออผู้น้อยหั่นละ
ชื่อหยังผู้นี้น่ะ
ชื่อแพ
สีแพรจักปีแล้วก็
สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปีได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เขาว่า
เข้าที่ปหยังแล้วก็
ปสี่ปีนี้ติ
ปสี่เนาะผู้ถัดมาแม่นผู้น้อยนี่
นั่นล่ะ
ชื่อหยังก็
ชื่อฮักนี่
ชื่อฮักจักปีแล้วก็
เก้าปี
เก้าปีปีนี้นี่
เก้าปี
โดย
เข้าปหยังแล้ว
โอ้ย
เอ้ยเพิ่นยังเข้าห้อง
อนุบาลบ่ติ
<laughs> อ่าเด้อเก้าปีนี่น่าที่จะจบอัน
เออ
ปสี่ปห้าแล้วก็อืม
แม่นแหละ
ฮอดปสี่ปห้าแล้วอันผู้หล้าเป็นผู้นี้เนาะ
นั่นแหละ
ชื่อหยังก็ผู้นี้น่ะ
แสงเดือน
เดือน
แสงเดือนจักปีแล้วนี่น่ะ
สามปี
สามปียังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
หายเข้าปีนี้
อ๋อหาเข้าปีนี้เข้าปหยังอนุบาล
อนุบาลนั่นแล้ว
อืม
อ้ายอันอันนี้มันเฮือนเฮาเนาะอ้ายเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้อยู่แบบนี้ได้จักปีแล้วก็
โอ้ได้ปีป้ายนั่นแล้ว
ปีปลายอะเฮาคือบ่เอาบล็อกเอาหยังมาก่อใส่
บ่มีเงินสิซื้อนะ
โอ้ยย้อนขาดเคินนั่นแหละ
ขาดเขิน
ลูกหลายคนแด้
จักคนทั้งหมดหกคนเนาะ
นั่นล่ะ
หกคนแด้
อืมก็เลยว่าพากันอยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ
แม่นแหละ
อ้ายเวลาฝนตกมามันบ่สาดเข้าในเฮือนน่ะ
ศาสตร์โอ้
ฝน สาดอะ
กลายว่าศาสตร์ละ
<laughs> แต่ว่าก็จำเป็นเนาะบ่มีเงินสิมาเฮ็ดเนาะ
แม่นแหละ โดยโดย
อันอาชีพเฮานี่เฮ็ดหยังก็ครอบครัวเฮานี่
เฮ็ดไร่นั่นแหล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนั่นแหละ
เฮ็ดไร่ อ๋อปีหนึ่งได้จักกระสอบก็
โอ้ได้ปีหนึ่งได้ฮอดซาวบางทีก็สิบปลายนะมันปีมันมีหนูแด้บางทีมันถึกแรงได้นะ
อ๋อ
มันก็บ่ได้ทำได้
หาห้อยหาห้อย
ก็ สมมุติว่าได้ข้าวซาวกระสอบนี่กินได้จักเดือน
กลุ่มแต่ สองสาม เดือนที่
เนาะแล้วแล้วเหลือนั้นเฮาสิเอาเงินเอาข้าวทางไหนมากินซั่นน่ะ
โอ้ไปรู้จ้างซื้อกินโอ้
จ้างอยู่เขตบ้านเฮาน่ะ
แม่นแหละ
มื้อ
บางทีลูกก็ไปเฮ็ดกรรมกรได้ก็ซื้อกินแหละ
อ๋อ อ๋อก็มีลูกช่วยได้เนาะ
แม่นแหละ
แล้วก็เฮาก็จ้างอยู่เขตนี้นี่มื้อมื้อละห้าสิบพันน่ะ
แม่นแหละ เออ
ส่วนหลายนี่เฮาจ้างนี่จ้างเฮ็ดหยังก็
ไปโล
ทางสวนยาง
ทางสวนจ้าง เสียหญ้าเขาบ่ตัดแม่ตัดตอกเขาแหละล้อมหัวล้อมห้าวเขาไปนั่นแหละ
อืม โดยแล้วอันแต่ละมื้อนี่อันซิดนี่เฮ็ดหยังก็
เราไปเอาแห้ง
เอาแห้งเฮ็ดให้เฮ็ดสวนนั่นแหละ
โอ้เสียหญ้าไร่หั่นติ
แม่นแหละ
อ๋อถ้าบ่ซั้นลาวก็สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองกันเนาะ
อืม
<laughs> บ่มีคนช่วยพ่อแม่เนาะก็เลยเอาลาวนี่อยู่เนาะ
โดยโดย
อ๋อเนาะทุกคน ก็เนาะ เดี๋ยวเฮาขอเบิ่งรอบๆเฮือนได้อะ ก็ก็มีอันนั้นน่ะก็มีห้องน้ำอยู่น่ะ
ได้ ก็มี
มีวะ
เบิ่งเนาะไอ้ซิด
มีมีก็บ่ทันละเอียดเทื่อ
เข้าทั้งนี้
นะก็
นี่ไปทางนั้นแล้วก็ไป
เป็น เป็นเฮือนที่เขาเจ้าอยู่ได้ปีหนึงเนาะ อันนี้ดินอันนี้มันดินเฮือนเฮาติ
แม่นแหละ
ว่าเฮาบ่มีดินไร่ดินนา
บ่
บ่บ่มีหยังเลยแหละ
ยามเฮาเฮ็ดไร่เฮาเฮ็ดอยู่บ่อนใดซั่นน่ะ
โอ้ไปเซาอันดินเพิ่นเฮ็ดแหละ
อ๋อปีหนึงได้เสียเท่าใด
เข้า
เขาเข้าเขาหันเป่าหนึ่งบ่สองเป่านะเขาก็บ่ได้เอาเงินเอาคำหยัง
อ๋อ โดยโดยโดยก็คือเอาข้าวแบ่งข้าวให้เพิ่นกินเนาะ
แม่นแหละ
เนาะทุกคนเดี๋ยวเฮานี่ให้เบิ่งเฮือนซานล้านแปดไปเนาะเป็นเฮือนที่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดเต็มที่แต่ว่าเพิ่นยังบ่มีทุนมีฮอนเพราะว่าต้องได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหยังนะลูกหลายคนเนาะทุกคนเนาะนี่ ทั้งสี่ด้านก็คือเป็นอันนี้หมดเนาะ เอาฝาไม้เหี้ยใส่ประมาณครึ่งหนึงเนาะเพิ่นว่าฝนตกมาฝนจะสาดเข้ามันก็ต้องแน่นอนแหละทุกคนเนาะสีหน้าก็ยังบ่มีเนาะ ก็จะประมาณนี้เบิ่งเฮาจะเข้าไปเบิ่ง ในเฮือนเบิ่งเนาะอาซิดพาเฮาเบิ่งอยู่ในเฮือนได้ เออไอ้พ่อก็ได้เจ้าก็ได้
ไอ้แม่สิ
อ้ายก็ได้เพราะว่าอันน่ะอ้ายมีไมค์ได้ <laughs> อธิบายอะ เฮ็ดหยังกินมื้อนี้น่ะ
โอ้ยอ้อมันยังอ้อเฮ็ดบ่
พอเฮ็ด
มันแหละ
บ่นอนเฮานี่น่ะ
เออแม่นแหละ
อันนี้ผู้ใดนอนนี่น่ะ
อันนี้มันลูกอีแพนั่นแหละ
ลูก อ๋ออันนี้เด้
ซิดนอนหั่น
อ๋ออันนี้มีผ้าเสืออยู่เนาะ
เออมีมีก็มีเสื้อเก่าเสื้ออันนั้นแหละ
ผ้าเสือ <laughs> อันนี้บ่มีอะผ้าเสือ
บ่
บ่มีผู้ใดนอนนี่น่ะ
ซิดหั่นแหละ
อ๋อ ใส่โซลาร์เซลล์ติ
เออแม่นแหละ
อ๋อเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์เนาะในการอ่าไต่มื้อค่ำมื้อคืนหน่อยเนาะ
นั่นแหละการจำเป็นซั่นซะ
อืมใช้ห้องน้ำ
นี่อยู่พี่
น้ำนี่เฮาเอาทางใดมาใช้อ้าย
โอ้เอาอยู่ภูพุ่นแหละ
อยู่ภูพุ่นน่ะ
แม่นแหละ
โอ้ต่อมาติ
นี่ แม่นแหละ
ในห้องน้ำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็เป็นฝาไม้ <laughs> อ๋อโดยโดยเนาะโอ้ตัดไม้มาเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
เออไอ้ล้อมหัวนี่สิ
ล้อมหัวเฮือนนี่
แม่นแหละ
อืมโดยโดย ก็โอเคมามาร่วมกันอยู่พี่ <laughs> พื้นเฮือนเนาะก็บ่ได้เทเท่าน้อยเนาะ
แม่นแหละ
พื้นเฮือนเนาะทุกคนเป็นพื้นดิน
เงินบ่มีหยังแล
แล้วก็อัน้น่ะตั้งเสาขึ้นนี่มาแล้วก็ใส่ฟากเนาะเพื่อว่าเป็นบ่อนอยู่บ่อนกินเนาะอ้ายเนาะ
ว โดยโดย
อืม <coughs> อ้ายแล้วอันสัตว์เลี้ยงสัตว์หยังเฮาบ่มีอะ เป็นงัวเป็นควายเป็นหยังน่ะ
บ่มีมันยัง
บ่บ่มีงัวควายนะ
บ่มีอะ อืม แต่ละมื้อนี่ว่าซั่นข้าวกินนี่เฮายังมีบ่อ้าย ข้าวที่ว่าข้าวไร่เฮาเฮ็ดหั้นน่ะ
บ่บ่มี
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่
ซื้อแต่
อันเขาเขาซื้อนั่นแหละ
นะซื้อกินทุกมื้อเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแหละโดยโดย
อืม
กลุ่มลูกก็ซื้อโล
เนาะ ก็ดีแต่ว่าลูกก็พอใหญ่เนาะพอช่วยเวียกช่วยการเนาะ
อันนี้ไปได้
โดย
ในสมมุติว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเนาะ อยากช่วยเหลือครอบครัวเฮานี่ อยากอยากได้หยังบ่เดี๋ยวนี้
เออผู้ใจบุญเพิ่นช่วยหยังก็ช่วยนั่นแหละ
<laughs> ถ้าว่าเพิ่นอยากช่วยหยังก็ช่วยเนาะให้มันหยังก็เอาเนาะ
โดยโดย แม่นแหละ
อ๋อ
บ่สร้างไอ้ว่าโอ้อยากได้แบบนี้แนวนั้นนั่นน่ะ
เนาะ <laughs> ถ้าเพิ่นช่วยหยังมาก็ดีใจเนาะ
แม่นแหละ
อ่าเฮือนนี่อยากแปลงบ่
แปลงโอ
อยากแปลง
้
<laughs> ถ้ามีเฮือนนี่ดีใจสุดแล้วเนาะ
โดยโดยแม่นแหละ
เพราะว่า เฮือนนี่เป็นปัจจัยหลักเด้เนาะเฮาอยู่ทุกมื้อนะไปเวียกไปการก็กลับมาเฮือนเนาะมาอยู่มานอนหน่อยเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ คนใจบุญแหละเพิ่นช่วยหยังก็ช่วยนั่นแหละ
โดยโดยโดย เนาะก็โอเคบ่ซั่นก็อ้ายถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่น
โดย
อ่าติดต่อมาเฮาก็จะได้เข้ามาช่วยนะยับมาทางนี้หน่อยนึงอ้ายยับมาติดที่ ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยมาเนาะเฮาก็
โดย
อ่าจะเข้ามาช่วยแหละมื้อนี้เนาะครั้งนี้เฮาก็แต่มาพบมาพ้อก็เฮาจะช่วย อ่าเงินสดให้อ้ายอันไปซื้อข้าวซื้อน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินนั่นแหละ อ่าช่วยเหลือกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
โดยโดย โดย
ช่วยเหลือกันไปก่อนผู้ละเล็กละน้อยเด้ออ้ายเด้อ อัน
เจ้า
เฮาก็เป็นคนธรรมดาน่ะแต่ว่าเฮาก็
โดยโดย
อ่าถ่ายแบบนี้ให้เพิ่นเห็นถ้าว่าเพิ่นสงสารเฮาเพิ่นก็ส่งมา เฮาก็จะอ่า เข้ามาช่วยเด้ออ้ายเด้ออันนี้เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหละเอาเฮาจะช่วยอ้ายสองแสนเด้อซื้อข้าวได้เท่าใดก็เอาได้เนาะ
โดย สาธุ
โดยโดย ดีใจบ่อ้าย
ดีดีดีใจละ
ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจขอบใจ
อวยพรให้เพิ่นนะ
โอ้ให้มีสุขให้มีไส้เด้อให้ร่ำให้รวยให้ โอ้ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งพี่เบิ่งน้องนั่นแหละให้มีสุขมีไส้มีบุญ
มีบุญ
โดยโดย
ยืน
โดย
ให้อายุยืนมันยืนร้อยวันพันปีพุ่นละ
อ้าว โดยโดย
ผู้ใจบุญนั่น
<laughs> เอื้อยดีใจหน่อยเนาะ
นั่นแหละ
ขอบใจเพิ่นนะเอื้อย
ขอบใจขอบใจหลาย
โดย โดยโดยนั่งขอบใจเพิ่นนะ เอาขอบใจเพิ่นนะ ขอบใจเพิ่นนะสิ อ่าพนมมือขึ้นเนาะขอบใจเนาะได้อ่า ยังอีกผู้หนึงไปทางไหน
นี่เลย
ๆไอ้กินรุ่นไอ้รุ่น
ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจไหม
ขอบใจไหมรุ่น
ขอบใจไหมลูกหล่าเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
ขอบใจหลาย
ทุๆเออ
อืม
<laughs> กะเด้ออ้ายเด้อกะอันน่ะอันนี้เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นส่งมาเนี่ยเพิ่นอยู่ทางรัฐฮาวาย ยู เอส เอ อยู่ทางประเทศสหรัฐพุ่นแหละเพิ่นส่งมาไว้นำเฮาเอาไว้อ่าเวลาพบพ้ออ่าแบบนี้ก็ช่วยกันแก้ไขเบื้องต้นก่อนหั้นนะ
โดยโดย
เป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลและเงินของแม่ปทุมพรจุลมณีเพิ่นส่งมาไว้นำเฮาน่ะเพิ่นอยู่ทางสหรัฐพุ่นแหละเฮาก็นำเงินของเพิ่นนั่นช่วยเหลือทางครอบครัวเฮานี่
โดยโดยโดย
สองแสนกีบเนาะพอบรรเทาอันใดก็ดีหั้นแหละเนาะไอ้เนาะอืม
โดยโดย อ่าโดยโดยโดย
ก็ มื้อหน้ามื้อในถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาช่วยเหลือครอบครัวเฮาเฮาก็จะได้เข้ามาช่วยเหลือนะแต่ว่าถ้าว่าบ่มีก็บ่ต้องเป็นหยังบ่ต้องเครียดบ่ต้องโคมให้กันได้นะตามใจเฮาก็อยากช่วยเต็มที่แหละแต่ว่าก็เฮาก็บ่มีกำลังเฮาก็เลยว่าเออให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเฮาขอตัวกลับก่อนจะมืดแล้ว
<coughs> โดย โอเคโอเค <laughs>
ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะครอบครัวนี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่ว่าอ่าเพิ่นนั่นมีลูกหลายเนาะทุกคนหกคนทั้งหมดเนาะก็เลยว่าบ่มีอ่าเงินที่ว่าพอจะมาสร้างบ้านสร้างเรือนได้นี่ก็เป็นเรือนที่ว่าเครื่องฝาประมาณนี้เนาะอ่าเฮาได้มาพบมาพ้อในครั้งนี้เฮาก็เลยหยิบยื่นช่วยเหลือไปก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญดังที่เฮาแจ้งนั่นแหละเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอขอบมกขอบใจขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอ่าขอให้ร่ำขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนใกล้ๆจะมืดแล้วเนาะฟ้าก็ครึ้มอ่าเฮาน่าจะกลับเฮือนมืดแล้วแหละมื้อนี้นะก็ต้องขอขอบอกขอบใจอีกเทื่อนึงทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเฮาตลอดมาเนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันแบบนี้ตลอดไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี